ตอนที่ 14 บทที่ 2 สปิกาแม่มดแห่งมิตรภาพ ความชั่ว งั้นหรือสิ่งนี้คือความชั่วจริงหรือ ไม่ ไม่ว่าจะพูดแก้ตัวอย่างไรมันก็ไร้ค่าอยู่ดี ในที่สุดฉันก็ยอมรับ สิ่งนี้คงเป็นความชั่วร้าย เพราะตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือคิดเท่านั้น เหล่าอัศวินทุกคนต่างพร้อมใจกันตะโกนใส่ว่าเจ้าคือความชั่ว พวกเขากล่าวหาฉันว่าเป็นผู้ไร้ยางอาย กล้าลบหลู่แม่มดผู้องอาจ เสียงสบประมาทและสายตาดูถูกทิ่มแทง เมื่อทุกคนต่างพูดเช่นนั้น ฉันก็เริ่มหัวเราะเยาะตัวเอง งั้นเราก็คงเป็นตัวร้ายจริงๆสินะ ในโลกใบนี้ความชั่วต้องถูกลงทัณฑ์ โทษของฉันคงหนีไม่พ้นประหารชีวิตนี้จะถูกตัดสินด้วยคมดาบ ร่างจะถูกแขวนประจานกลางเมืองเพื่อให้ใครต่อใครชี้ดูแล้วสอนลูกว่า อย่าได้กลายเป็นปีศาจเช่นนี้ นี่คือบทลงโทษ นี่คือจุดจบของผู้ต่อต้านแม่มด แต่ฉันไม่อาจยอมรับมันได้ ไม่อาจยอมรับความอยุติธรรมนี้ ใช่ ฉันคือผู้ผิดเป็นความชั่วร้ายก็ว่าได้ แต่หากโลกใบนี้เชื่อว่าความชั่วต้องถูกลงโทษเสมอไป งั้นแล้วผู้ที่สมควรถูกพิพากษาจริงๆไม่ใช่โลกใบนี้หรือ โลกที่ก่อเกิดความชั่วความตายความวุ่นวาย เพราะโลกนี้เลวร้ายผู้คนจึงเสื่อมทราม และแม่มดที่ปล่อยให้โลกเลวร้ายเช่นนี้อยู่ต่อไปย่อมชั่วร้ายยิ่งกว่า ทำไมไม่มีใครพิพากษาโลก ทำไมแม่มดจึงไม่ต้องรับโทษใด บาปมหันต์เช่นนี้ควรถูกชำระด้วยความตายไม่ใช่หรือ ข้าเกลียด เกลียดนะ เกลียดโลกใบนี้ เกลียดแม่มดพวกนั้น ในความมืดมิดนี้ข้าแบกรับความเคียดแค้นไว้จนมันเริ่มกัดกินหัวใจ ถ้าไม่มีใครลงโทษโลกใบนี้ ไม่มีใครกล้าหันมาเผชิญหน้ากับแม่มดพวกนั้น งั้นข้าจะทำมันเอง ข้าจะทำลายโลก และฆ่าแม่มดด้วยมือของข้าเอง ความแค้นที่ดำมืดยิ่งกว่าห้วงรัตติกาลนี้จะเป็นดาบตัดสินทุกสิ่ง แม้ใครจะบอกว่านี่คือความชั่ว ข้าก็จะพิพากษามันด้วยมือของข้า ตอนนี้ความถูกผิดไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ข้าจะปลดปล่อยความเกลียดชังนี้ให้หมดสิ้น ไม่เช่นนั้นข้าคงเป็นบ้าไปเสียก่อน อาจารย์ขาดูสิคะ สวยมากเลย เหมือนทะเลดอกไม้เลยค่ะ ดอกไม้หลากสีทอดยาวไปถึงเนินเขาโน่นเลย ท่ามกลางแสงแดดอบอุ่น เอลิสกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริง ท่ามกลางทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ ใบหน้าเธอเปล่งประกายด้วยความตื่นตาตื่นใจต่อภาพที่เห็นเป็นครั้งแรก เฮ้อ อย่าตื่นเต้นเกินไปนักสิเอลิส อาจารย์ของเธอเรกรุสพูดพลางยิ้มอ่อน แม้จะพูดห้าม แต่แววตาเธอก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และเอ็นดู ไม่มีอาจารย์คนไหนที่ไม่รู้สึกสุขใจเมื่อเห็นศิษย์ของตนหัวเราะอย่างสดใสหรอก โดยเฉพาะเมื่อเห็นเอลิสหมุนตัวท่ามกลางสายลมที่พัดพาเกสรดอกไม้พลิ้วไหว นับตั้งแต่ออกเดินทางจากหมู่บ้านมูเวลาก็ผ่านไปเกือบ3 สัปดาห์ตอนนี้ฉันและเอลิสกำลังเดินทางร่วมกับกองอัศวิน มุ่งหน้าไปยังราชนครอาจิเมะ แม้ในตอนแรกเราต่างจินตนาการถึงการเดินทางแสนสุขในรถม้าหรู ท่ามกลางทิวทัศน์สวยงามที่ผลัดเปลี่ยนผ่านหน้าต่าง สลับกับหยุดพักกลางทางเพื่อสัมผัสโลกภายนอก ฉันคิดว่าทริปนี้คงจะเป็นเหมือนของขวัญครบรอบ1 ปีที่เอลิสมาเป็นศิษย์แต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายกว่านั้น แม้จะไม่ได้พูดให้ชัด แต่ในฐานะแม่มดฉันถือว่าเป็นบุคคลระดับทรัพยากรชาติก็ไม่ผิดอะไร และเมื่อต้องเดินทางร่วมกับเพื่อนของแม่มดแห่งความรักแล้ว แน่นอนว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีแต่อัศวินล้อมรอบเพื่อคุ้มกัน ในโลกปัจจุบันแม่มดคือสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงพระเจ้ามากที่สุด การมีรอยขีดข่วนแม้เพียงนิดอาจทำให้หัวของอัศวินบางคนหลุดจากบ่าได้เลยทีเดียว แน่นอนว่าฉันกับเอลิสจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากรถม้าแม้แต่นาทีเดียว นั่งสั่นคลอนอยู่ภายในทุกวันวันแล้ววันเล่า เอลิสเองก็เคยตื่นเต้นกับการเดินทางในวันแรกวันแรก แต่หลังจากวันที่3เป็นต้นมาเธอก็เริ่มหมดพลังพอง่วงก็หลับพอเบื่อก็เหม่อจนกลายเป็นหุ่นไม้ไปซะอย่างนั้น หนังสือไม่มีให้เปิดหน้าต่างก็ถูกปิดเพื่อป้องกันการโจมตีจากภายนอก ฝึกฝนเวทในพื้นที่จำกัดก็ได้แค่พอถูไถ เวลา3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเหมือนโดนขังอยู่ในคุกรูๆแถมไม่มีความบันเทิงใดๆ สิ่งเดียวที่ยังเรียกรอยยิ้มได้คืออาหาร อาหาร3 มื้อต่อวันจากเชฟฝีมือเยี่ยมประจำกองอัศวิน เป็นของที่ฉันกับเอลิสไม่เคยได้ลิ้มรสมาก่อนในชีวิต เนื้อป่าที่จับระหว่างทางลูกไม้จากป่าลึกเครื่องเทศจากถิ่นหายากทุกอย่างถูกปรุงออกมาอย่างประณีต พูดตามตรงมันคือความสุขเล็กความสุขเล็กที่เราคอยนับวันรอ แต่นอกเหนือจากเวลามื้ออาหารก็ไม่มีอะไรให้ทำเลยจริงๆ กระทั่งเมื่อวาน ใกล้ถึงบริเวณใจกลางอาจิเมกแล้วครับ บริเวณนี้ปลอดภัยดีมาก พรุ่งนี้ออกไปเดินเล่นข้างนอกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร เดวิดอัศวินคนสนิทแจ้งข่าว ไม่ต้องคิดนานฉันกับเอลิสก็ตอบตกลงแทบจะพร้อมกัน ปล่อยเราไปสูดอากาศสักทีเถอะ และนั่นก็คือเหตุผลที่เรามาอยู่ตรงนี้ เมื่อมั่นใจว่ารอบบริเวณปลอดภัยแล้ว เดวิดและทีมจึงพาเราลงจากรถม้า และสิ่งที่ต้อนรับเราคือทะเลดอกไม้กว้างไกลสุดสายตา อาจารย์คะ ดินตรงนี้นุ่มมากเลย ไม่เหมือนที่มุกเลยค่ะ เอลิสดีดตัวกระโดดไปมาอย่างร่าเริงเต็มที่ แทบจะกลิ้งไปกับพื้น ก็ไม่แปลกหรอก เด็กคนนี้ช่วงหลังกลายเป็นศิษย์ซอมบี้ไปแล้ว จากการนั่งรถม้านานเกินไป ทำไมดินถึงนุ่มขนาดนี้ล่ะคะ เหมือนมีคนไถพรวนไว้เลย หรือว่าที่นี่มีคนดูแลคะ คำถามนี้นะ ที่นี่เรียกว่า พรมดอกไม้แห่งอาจิเมก เป็นทุ่งดอกไม้ธรรมชาติที่ไม่มีใครจัดการหรือดูแลเลยแม้แต่น้อย เอลิซาเอนตัวนอนบนดอกไม้ฟังคำตอบด้วยเสียงอุทานเบาๆอย่างทึ่งที่นี่ถือเป็นสถานที่ขึ้นชื่อระดับโลก และเป็นหนึ่งในเครื่องยืนยันถึงความพิเศษของอาณาจักรอาจิเมก กล่าวได้ว่าทุ่งดอกไม้นี้มีเกือบทุกสายพันธุ์ของดอกไม้ที่มีอยู่ในโลก ด้วยพรของมิตรภาพจากผู้ปกครองของที่นี่ อากาศดินน้ำและอุณหภูมิล้วนถูกควบคุมให้เหมาะสมกับพืชทุกชนิด นอกจากไม้ดอกยังมีสมุนไพรและพืชรักษาโรคที่หายาก ชนิดที่สามารถพบได้ทุกฤดูกาล อาจิเมกจึงไม่เพียงแต่เป็นอาณาจักรแห่งความสวยงาม แต่ยังเป็นชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องการแพทย์อันดับต้นๆของโลกอีกด้วย ถึงที่นี่จะเป็นธรรมชาติ แต่ก็เป็นผลงานหนึ่งของสาวปีก้าเช่นกัน คุณสปีก้าเพื่อนของอาจารย์และยังเป็นผู้ปกครองอาณาจักรนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้ว อาณาจักรใหญ่ที่กินพื้นที่1 ใน 7ของโลกนี้ทั้งหมดเป็นของสปีก้า เมื่อก่อนเมื่อ 8,000 ปีก่อนที่นี่เคยเป็นแค่ทะเลทรายแห้งแล้งที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ สาวปีก้าคือผู้เปลี่ยนดินแดนนรกให้กลายเป็นสวรรค์ด้วยเวทมนต์ระดับเทพที่ควบคุมได้ทั้งอากาศ อุณหภูมิและธาตุพื้นดินเปลี่ยนที่รกร้างให้เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้ ทุ่งดอกไม้นี้ก็เช่นกันยิ่งเข้าใกล้เมืองหลวงพลังเวทของสาวปีก้าก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น ดอกไม้เหล่านี้ได้รับพลังหลงเหลือจากเธอเป็นอาหาร แม่มดคือผู้ที่ทำให้โลกอุดมสมบูรณ์ได้เพียงแค่อยู่บนแผ่นดิน ส่วนฉันเหรอ ปกติคุมพลังเวทไว้ตลอดเลย ไม่มีอานิสงส์แบบนั้นหรอกนะ ค่ะ แค่เดินผ่านก็ทำให้เกิดดอกไม้แบบนี้ได้ สุดยอดเลยค่ะ เฮ้คลีอา เธอนี่กินเก่งชะมัดเลยนะ ถึงจะเป็นพวกเราที่บอกให้กินก็เถอะ แต่พออนุญาตปุ๊บ เธอก็ฟาดไม่ยั้งแถมน้ำผลไม้กระจายเต็มไปหมด เธอเรียกตัวเองว่าอัศวินได้ยังไงกัน ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเรียบร้อยเลยนะ นำนำ เอลิสจังก็กินเก่งเหมือนกันนะ เนี่ย ของแบบนี้ต้องกินแบบลุยๆถึงจะอร่อย ยังไงก็มือเปื้อนน้ำผลไม้อยู่ดี กินแบบคุณหนูไปก็เปล่าประโยชน์ งำงำงำ เดี๋ยวสิเอลิส เธอไม่ต้องเลียนแบบการกินแบบนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าคลีอาในฐานะพี่สาวจะไม่ใช่แบบอย่างที่ดีนะ และฉันเองก็ไม่อยากให้เอลิสเลียนแบบวิธีกินที่ไร้กิริยาแบบนี้ด้วยสิ ไว้ที่หลังค่อยอบรมเรื่องมารยาทอย่างจริงจังละกัน ถ้าว่าแต่คลีอาฉันมีเรื่องอยากขอร้องหน่อยได้ไหม หืม ถ้าเป็นคำขอจากเอลิสจังละก็ได้หมดเลยค่ะ ต่อให้เป็นคำสั่งจากท่านแม่มดเรกูลัสก็เถอะ ฉันอยากให้คุณช่วยประลองกับเอลิสค่ะ ฮะ กับเอลิสจังเหรอ มือของคลีอาที่กำลังกินอยู่นั้นหยุดชะงักไปชั่วขณะ การจะประลองกับคลีอา นั้นก็เท่ากับว่าอยากจะสู้กับเธอจริงๆใช่ไหมล่ะ คลีอาอัมเอลออือองอมามองฉันแต่ก็ใช่ฉันเองก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะเอลิสไม่ใช่เด็กที่ชอบต่อสู้อะไรแบบนั้น แต่ก็เถอะฉันเห็นด้วย ในระหว่างการเดินทางในรถม้า ซึ่งมีเวลาเหลือเฟือ ฉันได้เริ่มสอนเวทมนต์บางส่วนให้กับเอลิสอย่างจริงจังแล้ว และเธอก็มีทักษะพอที่จะใช้เวทมนต์ในการต่อสู้ได้แล้วด้วย อีกทั้งเอลิสเองก็ได้สัมผัสถึงความน่ากลัวของเวทมนต์ผ่านสถานการณ์จริงมาแล้วด้วย ฉันจึงตัดสินใจว่า ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะให้เธอได้ลงสนามจริง เราได้ฝึกฝนเวทมนต์กันในรถม้าอย่างหนัก ทั้งปริมาณพลังเวทและการควบคุมพลังเวทของเอลิสก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอเก่งกว่าตอนที่ต่อสู้ในป้อมลับนั่นมากแล้ว แต่ความแข็งแกร่งจะไม่มีความหมายเลย ถ้ายังไม่ได้นำออกมาใช้จริง เธอคงอยากพิสูจน์ตัวเอง หรือบางทีอาจเป็นความไม่มั่นใจแฝงอยู่ลึกๆ เธออยากรู้ว่าถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก เธอจะสามารถรับมือได้ดีขึ้นไหม ประลองเหรอค่ะ ฉันมันไม่ค่อยระวังเรื่องแรงมือนะ ถ้าจะให้ต่อสู้แบบพอดีๆไม่ให้เจ็บก็อาจจะยากหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เอลิสอยากแข็งแกร่งขึ้นเวทมนต์มันไม่ได้เรียนแค่ในตำรา แต่ต้องใช้จริงถึงจะเข้าใจ ที่ป้อมนั่นเธอได้เรียนรู้มาแล้ว ได้โปรดเธอค่ะ แต่จะให้สู้กับเด็กน้อย แถมเป็นเอลิสจังด้วย แล้วยังเป็นศิษย์ของท่านเรกูลัสอีก ฉันเกรงใจนิดหน่อยแฮะ เข้าใจเลยจะให้ใครมาสู้กันแบบกระทันหันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายใจจะรับได้ แต่ที่นี่ก็เป็นที่ลับตาคนแถมมีคู่ต่อสู้เหมาะเหมาะอยู่ด้วยโอกาสแบบนี้หาได้ไม่บ่อยนักฉันเองก็อยากเห็นฝีมือของเอลิสในสนามจริงเหมือนกันจะได้รู้ว่าควรสอนอะไรต่อไป ถึงฉันจะเป็นคนสู้เองก็ได้แต่ให้ออกแรงใส่เด็กคนหนึ่งในฐานะแม่มดผู้เหนือธรรมดาคงจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่คลีอานั่นแหละเหมาะสุดแล้ว คาลีอาฉันขอร้องด้วยคน เอลิสเป็นศิษย์ของฉัน ฉันไม่ได้ฝึกเธอแบบเล่นๆ ถ้าเธอแพ้ก็เป็นเพราะเธอยังไม่แข็งแกร่งพอ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะ ก็ได้ค่ะ แต่ห้ามโกรธฉันนะคะ ฉันจะไม่ใช้ดาบถือว่าเป็นแฮนดิแคป จะสู้ด้วยมือเปล่านวลๆเลย ขอบคุณค่ะ แต่คลีอาถ้าโดนเจ็บขึ้นมาก็ห้ามร้องไห้เชียวนะคะ คลีอาพูดพลางตบมือแปะแปะก่อนจะถอยออกห่างจากเอลิสอย่างไม่รีบร้อน วันพักผ่อนกลางทุ่งดอกไม้กลับกลายเป็นสนามประลองขึ้นมาซะอย่างนั้น สำหรับเอลิสแล้วนี่คือครั้งแรกที่ต้องต่อสู้ต่อหน้าครูของตน ไม่มีทางให้เธอแสดงความอ่อนแอได้ ความกดดันก็พุ่งถึงขีดสุด ฉันพร้อมแล้วค่ะ เริ่มก่อนเลยก็ได้นะ ทั้งคู่ยืนห่างกันราว 20 เมตร คลีอาปล่อยแขนตามสบายโบกไปมา โดยไม่มีท่วงท่าการป้องกันแม้แต่น้อย ยายคอลีอานี่มั่นใจเกินไปแล้ว พื้นฐานของนักเวทคือต่อสู้โดยเน้นการเว้นระยะ ใช้เวทโจมตีจากระยะไกลแล้วหลบออก นี่คือข้อได้เปรียบของนักเวทในการสู้กับนักดาบ การต่อสู้ระหว่างนักเวทกับอัศวินจะตัดสินกันตรงที่นักเวทสามารถรักษาระยะไว้ได้หรือไม่ ส่วนอัศวินก็ต้องหาทางเข้าใกล้ให้ได้โดยไม่โดนเวทจัดการก่อน แต่นี่คลีอากลับปล่อยให้ระยะห่างนั้นตั้งแต่เริ่มเลย ไม่ใช่เพราะเธอดูถูกเอลิสหรอก แต่มันคือระยะที่พอดี หากเริ่มใกล้กว่านี้การประลองจะไม่มีความหมายเลยด้วยซ้ำ เริ่มเลยนะซีแยค่ะ เอลิสสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ แต่นั่นไม่ใช่เพียงเพื่อคลายความตึงเครียด หากแต่เป็นการอบอุ่นร่างกายของลิ้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการร่ายเวท หากการร่ายเวทติดขัดเวทมนต์จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงดังนั้นการเตรียมพร้อมให้ปากขยับคล่องแม้ในยามต่อสู้จึงเป็นสิ่งจำเป็น แม้แต่ฉันเองก็ยังต้องหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนเริ่มร่ายเวท นี่คือพื้นฐานที่พึงมี จิตแห่งธาตุทั้งสี่ ขอดึงพลังลมที่แหลมคมมาสู่ปลายมือของข้า หอกลมเฉือน เอลิสเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน เป็นเวทลมพื้นฐานที่ฉันเคยสอนให้ หอกลมเฉือน เวทโจมตีรูปแบบหอกลมนที่เจาะทะลุทุกสิ่งบนเส้นทางตรง ถึงแม้จะเรียบง่ายแต่เพราะมองไม่เห็นตัวเวทได้ชัดเจนจึงหลบยากและป้องกันยาก อย่างไรก็ตาม แย่มากเอลิส มันคือการเดินเกมพลาด ถึงแม้การโจมตีด้วยลมจะมองไม่เห็น แต่การยืนร่ายเวทอยู่ตรงหน้าศัตรู มันก็ไม่ต่างกับการพูดว่า ฉันกำลังจะโจมตีแล้วนะ เครื่องหมายตัวหนอน ว้าว ใช้เวทมนต์ได้จริงๆด้วย ถึงจะใช้ได้แค่เปลือกก็เถอะ น้ำเสียงของเธอเยือกเย็นและเฉียบแหลม แค่รับรู้จากแรงลมก็หลบหลีกการโจมตีได้ โดยเอียงตัวเบาๆ ถ้าเป็นผู้ที่ก้าวข้ามระดับพื้นฐานแล้ว การโจมตีระดับนี้ย่อมไม่มีทางโดนหรอกนะ เอลิส และแน่นอนว่าเป้าหมายต่อไปก็คือ ผู้ร่ายเวทที่ไร้การป้องกันหลังจบการโจมตี ชิยะ ริโอ เสียงฝีเท้าเคลื่อนตัวกระทืบดอกไม้ใต้ฝ่าเท้า คลื่นดินสั่นสะเทือนจากแรงพุ่งของแคลราวกับสายลมพัดพา ระยะห่างที่เคยมีระหว่างสองคนหดสั้นลงเรื่อยๆอย่างน่าหวาดหวั่น แล้วหายใจลึกๆก่อน ข้าขอให้ลมหายใจของข้ากลายเป็นน้ำค้างแข็ง เมื่อสติเริ่มไหลย้อนกลับมา เอลิสนึกถึงคำสอนของฉันได้ดีหากเธอรนรานร่ายเวทในจังหวะนั้น เวทจะสะดุดและล้มเหลวแน่นอน และต่อให้ใช้ได้จริงแคลร์ก็จะหลบได้ง่ายแล้วสวนกลับมาจบเกมอย่างไม่ปราณี จงแช่แข็งสรรพชีวิตด้วยน้ำแข็งอันแวววาว ลมหายใจสีขาว ลมหายใจของเอลิสพ่นออกมาพร้อมเวทมนต์ละอองน้ำแข็งระยิบระยับราวเกล็ดหิมะ นี่คือเวทระดับสองที่ฉันสอนให้ ลมหายใจสีขาวเป็นเวทที่เป่าลมหายใจเย็นจัดใส่เป้าหมายจนเกิดอาการหนาวสั่นและเป็นเหน็บหนาว เย็นพอจะไม่สามารถหยุดศัตรูได้ทันที แต่มากพอจะลดสมรรถภาพร่างกายให้ช้าลง ใช้ดาบหรือโล่ก็บังไม่ได้ อู้โอคราวนี้เป็นไอเย็น แถมตั้งรับได้แม่นยำอีกต่างหาก พื้นดินใต้เท้าและหมู่มวลดอกไม้ที่ถูกลมหายใจนั้นเป่าผ่านล้วนกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งแหลกสลายทีละกลีบนี่ไม่ใช่เรื่องของหลบหรือไม่หลบแล้วล่ะ แม้แต่แคลร์ก็ย่อมรู้ดี หากพุ่งฝ่าความเย็นไปอาจกลายเป็นว่าร่างจะถูกแช่แข็งกลางทางจนนิ่งสนิท เพราะอย่างนั้นเธอจึงตัดสินใจหยุดและอ้อมแทน ดีมากเอลิส ป้องกันเกมรุกของศัตรูไว้ได้ยอดเยี่ยม ต่อไปละจะทำอะไรต่อ ถ้าพลาดอีกครั้งความได้เปรียบจะกลายเป็นศูนย์แน่ๆ โอจิตแห่งธาตุทั้งสี่ ขอดึงพลังลมที่แหลมคมมาสู่ปลายมือของข้า หอกลมเฉือน อีกแล้ว ทำไมยังใช้เวทเดิมอีก ฉันสอนเวทอีกบทให้นี่นา หรือเธอจะมีแผนบางอย่าง เวทบทเดิมอีกแล้ว หรือว่าลืมไปแล้วว่ามันไม่เคยได้ผล อึ๊บ ทว่าเป้าหมายของเวทครั้งนี้ไม่ใช่แคลร์เอลิสร่ายใส่พื้นดินแทนหอกลมหมุนนวลขุดดินและกลีบดอกไม้ขึ้นมาปลิวว่อนเป็นพายุบดบังสายตา แม้แต่แคลร์เองก็ไม่อาจยืนเฉยอยู่ได้เมื่อถูกบังตาด้วยฝุ่นและกลีบไม้ที่หมุนวนอย่างรุนแรง แบบนี้เอง ครั้งแรกที่เอลิสใช้หอกลมเฉือนก็เพื่อให้แคลร์เข้าใจผิดเรื่องรูปแบบการใช้จริงสินะ เพื่อวางกับดัก ชิ ดินปลิวมาน่ารำคาญชะมัด แคลร์หยุดการเคลื่อนที่ทันที ใช่แล้ว แผนสำเร็จ ฟังเสียงคำรามอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์ ในพายุฝุ่นเอลิสเริ่มร่ายเวทบทสุดท้าย บทเวทที่ทรงพลังที่สุดใน3บทที่ฉันเคยสอน เป็นเวทที่ว่ากันว่ารุนแรงกว่าแม้แต่ฟ้าผ่าบงการและถือเป็นไพ่ตายในตอนนี้ ร่ายอยู่ตรงนั้นเองเหรอ ขอให้สายฟ้าที่สั่นสะเทือนผืนแผ่นดินกา เสียงร้องขาดห้วง ขณะที่ยังร่ายไม่จบเอลิสก็ถูกแคลร์ที่ฝ่าเข้ามาท่ามกลางพายุเตะเข้ากลางลำตัวอย่างจัง เวทตาพร่าไม่ได้ผลงั้นเหรอ ไม่สิ ฉันเห็นอยู่ชัดว่าแคลร์ต้าถูกบดบัง และเอลิสเองก็ลอยมากับสายลมเพื่อปิดระยะอย่างแนบเนียน การโจมตีของแคลร์เมื่อครู่นั้นไม่ได้ฟาดไปอย่างสเปะสปะ แต่เป็นการโจมตีแบบคาดคะเนที่แม่นยำ เธอฟังเสียงร่ายเวทของเอลิสและระบุตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง จุดอ่อนของการร่ายเวทคือผู้ใช้ต้องออกเสียง และสำหรับพวกที่เชี่ยวชาญจริงต่อให้ใช้ม่านบังตาแค่ไหนพวกเขาก็ยังสามารถจับตำแหน่งจากเสียงได้อยู่ดี แคลร์เองก็กำลังจะเข้าเขตนั้นแล้วเหมือนกัน แม้เวทมนต์ที่เอลิสกำลังจะใช้จะทรงพลังและรุนแรง แต่ก็มีระยะสั้นทำให้เธอต้องเข้าใกล้ ซึ่งก็ไม่ผิด แต่หากจะเข้าประชิดขนาดนั้นการเตรียมการป้องกันล่วงหน้าคือเรื่องพื้นฐาน แต่เอลิสกลับละเลยมัน ตึกอาโอย เมื่อร่ายเวทถูกขัดจังหวะด้วยหมัดของแคลร์ เอลิสพยายามจะเรียบเรียงเวทใหม่ แต่สถานการณ์แบบนี้ต้องใช้ความนิ่งและสติ ซึ่งเธอดูจะไม่มีมันแล้ว ก็สมควรอยู่ เพราะตอนนี้แคลร์ระบุตำแหน่งของเอลิสได้อย่างชัดเจน แถมระยะห่างก็ใกล้แค่เอื้อม เพราะเอลิสเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเอง ไม่รู้เธอคิดจะทำอะไร แต่ฉันไม่ปล่อยให้เธอได้ทำหรอก แคลร์พุ่งเข้าคว้าคอของเอลิสที่พยายามจะกระโดดถอยหนีได้อย่างง่ายดาย บีบรัดจนเธอร่ายเวทต่อไม่ได้ ชีวิตของจอมเวทขึ้นอยู่กับการร่ายเวท และการร่ายเวทก็ต้องใช้เสียง แต่ตอนนี้ลมหายใจของเอลิสถูกตัดไปแล้ว เกมจบ โอเค ถือว่าจบเกมแล้วนะ ได้ สุดท้ายเอลิสไม่สามารถร่ายเวทได้เลยแม้แต่นิดเดียว ถูกทุ่มลงกับพื้นหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ แล้วโดนตรึงไว้กับพื้นข้อต่อทั้งหลายโดนจับกดแน่นจนเจ็บจนร้องไม่ออก ใช่ จบแน่นอนถึงจะฝืนดิ้นอีกก็คงไร้ความหมาย และไม่อาจโค่นแคลร์ได้ด้วยความพยายามครึ่งครึ่งกลางกลาง ใช่ จบแล้วล่ะ เอลิส เธอแพ้ เธอยังมีจุดอ่อนเล็กๆอยู่บ้างนะ แต่เชื่อเถอะว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ขอค่ะ การได้ลงมือจริงแบบนี้ได้อะไรมากกว่าคิดแผนอยู่ในหัวเยอะเลยค่ะ เอลิสแพ้แล้ว แน่นอนว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นมากแล้ว แต่แคลร์ที่เธอสู้ด้วยในครั้งนี้ แกร่งยิ่งกว่าแค่นั้นเอง เอลิสทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรที่ต้องโทษตัวเองสิ่งสำคัญไม่ใช่การเสียใจที่แพ้ แต่คือการตระหนักว่าบนโลกนี้ยังมีคนที่เหนือกว่าอีกมาก และเธอจะต่อกรกับพวกนั้นได้อย่างไรในครั้งหน้า ขอโทษนะ แคลร์แต่ก็ต้องขอบคุณด้วย เพราะเอลิสดูจะแกร่งขึ้นได้อีกแน่นอน เอ็งเหรอคะ โดนท่านแม่มดเรกูลัสชมแบบนี้นี่มันเขินเลยนะ แต่เอลิสจังก็เก่งนะคะ แค่ยังไม่สุดเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องฝีมือหรอกค่ะแต่เป็นเพราะยังหาวิธีต่อสู้ที่เป็นของตัวเองไม่เจอมากกว่า เอ๊ะ วิธีต่อสู้ของตัวเอง แคลร์ลุกขึ้นถอนมือจากตัวเอลิสปัดฝุ่นออกจากมือแล้วหัวเราะอย่างเริงร่า ถ้าอยากสู้แบบระยะไกลก็ไม่ต้องฝืนใช้เวทแรงๆหรอกค่ะ ค่อยๆยิงใส่จากระยะปลอดภัยก็พอ ถ้าอยากประชิดก็ต้องออกแบบเวทให้เอื้อต่อการสู้ระยะประชิดสิ อย่างพ่นลมหายใจน้ำแข็งแล้วเคลื่อนตัวไปรอบๆ อย่าปล่อยให้สถานการณ์พาไปเปลี่ยนวิธีสู้ไปเรื่อยแบบนี้มันไม่ work หรอกนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ โธ่ นี่แคลร์ดูเป็นอาจารย์มากกว่าฉันอีกนะเนี่ย น่าอิจฉาชะมัด แต่ก็พูดถูกทุกอย่าง การต่อสู้คือการใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดให้เต็มที่ และทำให้ฝ่ายตรงข้ามลำบากที่สุด การจะทำแบบนั้นได้ ก็ต้องรู้ให้ชัดว่าเราถนัดอะไร และจะสู้แบบไหน คำพูดของแคลร์กระตุ้นเอลิสได้ดีมาก ใช่แล้ว แค่สอนเวทเฉยๆ มันไม่พออีกต่อไปต้องสอนวิธีใช้เวทในการวางกลยุทธ์ด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ แคลร์ซัง หนูได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย ว้าฮ่าฮ่าเครื่องหมายตัวหนอนไม่เป็นไรเลย แค่นี้เอง ถ้าเป็นคำแนะนำแบบนี้จะให้กี่รอบก็ อุแฮโกโก อีแคลร์ซัง จู่ๆแคลร์ก็ปลิวกระเด็นกลิ้งกลางอากาศออกไปไกล เอลิสตาโต้ด้วยความตกใจ ไม่ใช่แค่เธอ ฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้าใส่แคลร์อย่างแรง พอหันไปดูว่าใครเป็นคนทำ โอ๊ย เฮ้ย แกทำบ้าอะไรฟะ ไปกดลูกศิษย์ของแม่มดแบบนั้นหนักเหรอ คิดว่าเขียนแค่รายงานชี้แจงจะพอหรือ ไม่ใช่นะคะ เอลิสยอมด้วยดีแล้วจริงๆนะคะ เชื่อฉันเถอะค่ะ หาหัวหน้าเดวิด คนที่ชกใส่หน้าแคลร์จนกระเด็นไปก็คือ เดวิดอัศวิน ผู้ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้ากอง เขาคือผู้ควบคุมดูแลกองกำลังกลุ่มนี้ แคลร์ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งเหนือเอลิสเสียอีก กลับไม่ทันได้ตั้งตัวหรือแม้แต่ตอบสนอง แล้วถูกเดวิดต่อยเข้าอย่างจัง แปลว่าเดวิดแข็งแกร่งยิ่งกว่าแคลร์หรือเอลิสอีกอย่างนั้นเหรอ เดวิดได้ยินเสียงเวทมนต์เลยรีบวิ่งมาดู นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ถึงจะยินยอมพร้อมใจหรืออะไรก็เถอะ แต่บางเรื่องมันก็ไม่ควรทำ รู้ไหมว่าเอลิสจังมีสถานะสำคัญแค่ไหนในอาจิเมะ แคลร์โอดครวญเล็กน้อย รู้แล้วค่ะเครื่องหมายตัวหนอน รู้ดีเลยล่ะ แต่จะให้ปฏิเสธเอลิสจังกับท่านแม่มดเรกูลัสได้ยังไงกันล่ะคะ เอ็มดูท่าจะทำเรื่องไม่ดีไว้กับแคลร์เสียแล้วสิ จริงสิแคลร์น่ะถูกเดวิดสั่งให้คอยดูแลพวกเราเอง การที่ฉันไปขอให้เธอทำเรื่องแบบนั้น มันคงลำบากใจสำหรับเธอมากแน่ เดี๋ยวคงต้องไปเคลียร์กับเดวิดทีหลัง แล้วช่วยปลอบใจแคลร์ให้ด้วยละกัน นาตาเลียเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เอลิสจังไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ เอลิสไห้เล็กน้อย ค่ะคุณนาตาเลีย แค่ไอเล็กน้อยค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เอลิสเป็นคนขอเอง ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเอลิสด้วยท่าทีสบายๆ เธอคือนาตาเลียนักเวทฟื้นฟูประจำกองอัศวิน ท่าทางเหมือนจะใช้เวทรักษาไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ทันพูดจบด้วยซ้ำ เธอทำงานได้คล่องเหมือนเดิมเลยจริงๆ นาตาเลียหรี่ตาล้อ นี่ไปท้าแข่งกับแคลร์มาหรือไงเนี่ย กล้าดีนะเธอน่ะเป็นอัจฉริยะไร้พ่ายตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนทหารเลยนะ ถ้าเดินสายอัศวินต่อป่านนี้ก็มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วล่ะ จะไปสู้กับคนแบบนั้น เธอนี่กล้าสุดๆเลยนะ เอลิสตาโต แคลร์แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ บทสนทนาระหว่างนาตาเลียกับเอลิสลอดเข้าหูฉัน จากผลของเวทรักษาเอลิสดูไม่มีอาการบาดเจ็บเหลืออยู่เลย แถมดูเหมือนแคลร์จะถนอมเอลิสมากทีเดียวด้วย ถ้าเธอเอาจริงแล้วก็คงจับเหวี่ยงลงกับเขาหรือพื้นแข็งๆไปแล้วไม่ใช่แค่พื้นดินนุ่มๆที่ปูด้วยดอกไม้แบบนั้น แคลร์น่ะ พูดตรงๆเลยก็ได้ว่าแข็งแกร่งโคตรๆแถมยังดูเหมือนจะมีศักยภาพให้พัฒนาได้อีกเยอะ อนาคตของเด็กคนนี้น่าจับตามองจริงๆ นาตาเลีย ว่าไปตอนนี้แคลร์อาจจะแข็งแกร่งกว่าอัศวินทั่วไปซะอีกนะในกลุ่มนี้คนที่เหนือกว่าเธอจริงๆก็คงมีแค่เดวิดกับฉันละมั้ง แต่ถ้ากลับไปเมืองหลวงแล้วก็อาจมีอีกหลายคนนะ เอลิสตกใจ คุณนาตาเลียก็แข็งแกร่งด้วยเหรอคะ นาตาเลียยักไหล่ ก็เป็นอัศวินนี่นา แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญกว่าคือเอลิสจังต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะเป้าหมายในการคุ้มกันของพวกเราน่ะ ไม่ใช่แค่ท่านแม่มด แต่รวมถึงเอลิสจังด้วยไงล่ะ เอลิสงุนงง เพราะเอลิสเป็นศิษย์ของอาจารย์เหรอคะ เอลิสเอียงคอสงสัยคำถามของเธอก็สมเหตุสมผลอยู่ ท่านเรกูลัสคือบุคคลสำคัญไม่ใช่แค่กับประเทศนี้ แต่กับโลกทั้งใบการคุ้มกันเธออย่างแน่นหนาก็เข้าใจได้